ขมิ้นสดเนี่ยมาล้างแล้วก็หั่นเป็นชิ้นเล็กๆค่ะ
อืม อืม
ปั่นรวมกับดินสอพองแล้วก็
อ๋อ
มะนาวจนเนื้อละเอียดนะคะเป็นเนื้อเดียวกันจะได้เป็นเนื้อครีมข้นและก็เหนียวค่ะนำดินสอพองเนี้ยที่เราปั่นกันแล้วเนี่ยมาพอกไว้ที่หน้านะคะแต่ว่าก่อนที่จะพอกเนี่ยต้องทำความสะอาดหน้าก่อน
อือฮึ อืม อ่าฮะ อืม
ทำก่อนเข้านอนค่ะ
จะดีใช่ไหมอืม
ใช่โดยพอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาทีค่ะแล้วก็ล้างออก
ค่ะ ค่ะ อ่า
จากนั้นเนี่ยเราจะรู้สึกได้ว่าหน้าเราเนี่ยสดชื่นแล้วก็เต่งตึงขึ้น
ตึงๆ เออ
ทำเป็นประจำสัปดาห์ละ 3-4 ครั้งค่ะเขาบอกว่า
อืม
ในเวลาที่แบบไม่ถึงเดือนเนี่ยจะสังเกตได้ว่าหน้าเราเนี่ยรู้สึกว่าน่าจะดีขึ้น
เออใสขึ้นตึงขึ้นอ่า
ใสขึ้นตึงขึ้นค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาดูสูตรที่2ค่ะเขาบอกว่าสูตรดินสอพองผสมน้ำมะนาวหรือว่าน้ำมะขามเปียกเคยได้ยินสูตรนี้ไหม
ค่ะ อืม เคยได้ยินแต่น้ำมะนาวคูณมะขามเปียกไปอีกเนี่ยมันจะแรงเข้าไปอีกไหมคะ
นะ ผสมน้ำมะนาวหรือว่ามะขามเปียกก็ได้ก็แยกเอาสักอย่างหนึ่งว่าเราจะ
อ่าฮะ อ่า อ๋อใช่ใช่ใช่
ผสมอะไรใช่ไหมที่บ้านเรามีอะไรเราก็ผสมอันนั้นก็ลองทำเขาบอกว่าสูตรนี้เนี่ยเหมาะสำหรับสาวๆที่มีปัญหาเกี่ยวกับผิวมันหรือว่ารูขุมขนกว้าง
ได้ ค่ะ อืม อือฮึ
มีสิวเซียนสูตรนี้สามารถเปลี่ยนจากน้ำมะนาวหรือว่ามาเป็นน้ำมะขามเปียกก็ได้
อืม อื ม
ผลที่จะได้เนี่ยเขาบอกว่าจะช่วยให้ผิวหน้าเนี่ยเนียนนุ่มขึ้นรูขุมขน
อืม รูขุน รูขุมขนเล็กลงใช
ใช่รูขุมขน่เล็กลงแล้วก็ความมันลดลงอีกด้วยได้ผลเร็วนะคะ 1-3 วันเนี่ยก็จะเห็นผลแน่นอนแล้ว
ค่ะ อ่า ค่ะ อืมเห็นผลเร็วกว่าใช้ครีมอีกนะอ่า
ใช่เขาบอกว่าส่วนผสมนะดินสอพอง 3-4 เม็ดใหญ่ค่ะน้ำมะนาว2ช้อนชา
ค่ะ ค่ะ
นำดินสอพองนะคะมาบดละเอียดด้วยภาชนะที่สะอาดค่ะแล้วก็ผสมน้ำมะนาวลงไปคนให้เข้ากันให้มันเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ
อ่าฮะ อืม อืม อืม
จากนั้นก็นำมาพอกที่หน้าของเราไว้
ทิ้งไว้ นานแค่ไหน
ก็ 15-20 ประมาณ
อ่าทั่วไปนะคะใช
15-20 นาทีประมาณนี้เหมือนเดิมนะคะสูตรที่3ค่ะ
่ ค่ะ ค่ะ
สูตรผงขมิ้นกับน้ำมะนาว
ค่ะ
เคยทำไหม
ขมิ้นกับน้ำมะนาว
เคยเห็นเพื่อนทำนะมันเอาทั้งตัวเลยเธอ
ไม่เคย ไม่แต่ว่าขมิ้นเนี่ยกับน้ำมะนาวมันจะดูแบบว่าไม่ข้นไปหรอคือมีแต่ขมิ้นกับมะนาวมันจะไม่เหลืองไปหรอ
มันก็เหลืองนะเห็นเพื่อนทำทั้งตัวเลยเหลืองทั้งตัว
เออ มันเหลืองติดเลยนะถ้าทำประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
มาดูกันว่าสูตรนี้เขาช่วยยังไงบ้างเขาบอกว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะที่ใช้เยอะโดยเฉพาะคนที่เป็นสิวเยอะมากบนใบหน้าเนี่ย
ค่ะ อ่าฮะ อ่า อืม อืมควรเนาะอ่า
พอลองใช้สูตรนี้แล้วเนี่ยจะพบว่าช่วยลดอาการบวมแดงจากสิวได้
เออเพราะมันได้ขมิ้นไปเต็มเต็มเลยแหละอ่า
แล้ว สิวเนี่ยก็ยุบเร็วอีกด้วย
ค่ะ
เขาบอกว่าและยังทำให้หน้าเนียนอีกด้วยค่ะมาถึงข้อที่4ค่ะเขาบอกว่าสูตรผงขมิ้นผสมกับนมหรือน้ำผึ้ง
อืม ค่ะ ค่ะ อ่า นมก็จะช่วย
เขาบอก
soft ลงมาอีกเนาะช่วยให้หน้านุ่มๆค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะเขาบอกสูตรนี้เนี่ยช่วยให้สิวยุบเร็วแล้วก็ทำให้ใบหน้าเนี่ยดูผุดผ่องสดใสขึ้นอีกด้วยแล้วก็ดูอ่อนวัย
อืมเพราะมันบวกไปตั้งสามอย่างเลยใช่ไหมอ่า
ใช่ อย่างนมอย่างเงี้ย
หน้านิ่ม
น้ำผึ้งอย่างเงี้ย
อ่าน้ำผึ้งก็หน้าใสๆ
นะ
มะนาวไปด้วยปะ
มะนาวไม่ต้อง
อ๋ออืม
ผลที่ได้รับก็คือช่วยให้ผิวเนี่ยนุ่มเนียนแล้วก็ช่วยแก้ผดผื่นคันอีกด้วย
อ๋อ ใช่ดีดีดี
มาดู
น่าลองนะคะ
สูตรสุดท้าย
ค่ะ ว่าไงเอ่ย
พูดซะจนลิ้นพันละสูตรสุดท้ายค่ะเขาบอกสูตรขมิ้นชันสด
<laughs> อ่า
สูตรนี้เนี่ยแบบว่าสำหรับคนที่ใช้ขมิ้นผงแล้วแพ้ ก็เปลี่ยนมาเป็นใช้แบบสดดีกว่านะคะเพราะว่าเป็นคนที่เกิดอาการแพ้แล้วเนี่ย
อ๋อ อืม สดๆแต่ว่าเราก็ต้องนำมาล้างทำความสะอาดให้มันสะอาดเหมือนกันนะ
ขมิ้นผง ใช่ทำความสะอาดให้มันสะอาด
ใช่ใช่
เขาบอกว่าผลที่ได้เนี่ยผิวจะเนียนขึ้นสิวอุดตันหรือว่าสิวอักเสบเนี่ยจะหายหมด
อืม ค่ะ อืมดีดีดี
นะวิธีใช้เขาบอกว่านำขมิ้นชันเนี่ยสดเนี่ยมาปอกเปลือกแล้วก็
ค่ะ อืม
นำไปปั่นแล้วเอาไปใส่กระปุกแช่ตู้เย็นไว้ครบ1อาทิตย์ก็เอามาทำใหม่ค่ะ
อืม ค่ะ
แล้วใช้คอตตอนปั่นเนี่ยค่ะจิ้มจิ้ม
จิ้ม
จิ้ม
จิ้มแล้วมาแปะที่สิวใช่ไหม
จิ้มแล้วมาทาค่ะก่อนล้างหน้า
เออ
10-15 นาที
อ่า
ค่ะแล้วก็ควรใช้ตอนเย็นเพราะว่าหน้าจะเหลือง
อืม อืม
ต้องล้างหน้าประมาณ2ครั้งถึงจะออก
โอ้โห
นะก็เป็นวิธีที่แบบว่าภูมิปัญ่ญาพื้นบ้านแล้วแบบว่า
ใช นำมาฝากกัน
ดีมากๆเลย
วันนี้ก็มีแต่เรื่องผิวหน้ากันทั้งนั้นเลย
ใช่แล้วเราชอบในเรื่องของความสวยความงาม
อ่าในช่วงหน้า ใช่ช่วงหน้านะคะช่วงธุรกิจของดาราเนี่ยก็เกี่ยวกับความสวยความงามเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นธุรกิจของใครเนี่ยช่วงหน้าค่ะ
อื ม
SK 999 ปุ๋ย NC เคมีชนิดน้ำ ช่วยพืชทุกชนิดเจริญเติบโตได้ดียิ่งขึ้น ให้อาหารได้ทั้งทางรากและทางใบในขวดเดียวกัน ใช้ง่ายไม่มีผลข้างเคียง นี่คือนวัตกรรมทางการเกษตรแนวใหม่ ลดขั้นตอนการหว่านปุ๋ยเม็ดได้มากมาย ใช้ปุ๋ยน้ำ SK 999 ฉีดพ่นทางใบ ขวดเดียวเอาอยู่ สนใจโทร 02 105 6666 02 105 6677
ค่ะกลับเข้ามาสู่ช่วงที่3ของรายการนะคะ
ค่ะ
ค่ะช่วง special ดาราที่เกริ่นไว้
แน่นอน
เราพูดถึงเรื่องความสวยความงามมาตลอด
ทุกอาทิตย์เราทุกวันเราก็ต้องมีเรื่องของธุรกิจดารามาฝาก
ใช่ใช่ แต่วันนี้ธุรกิจดารานะคะเป็นของคุณตั๊กมายุราเสวตศิพันธ์
ตักมยุราสาวสวยพันปี
ใช่
เออ
ค่ะ
อ่ะ
เรามาดูกันเลยดีกว่านะคะ
มาดูกันดีกว่าอยากรู้แล้ว
ค่ะคุณตั๊กมายุราเสวตศิลานะคะก็ได้ขึ้นแท่นเป็นกรรมการผู้จัดการบริษัทไทยมัลติพลายก็คือเป็นผู้ผลิตและก็จำหน่ายนะคะแบรนด์ครีมยูรานี่แหละ
อืม ค่ะ
สาเหตุที่ทำธุรกิจนี้นะคะคุณตั๊กกล่าวว่าชอบในเรื่องของความสวยความงามแล้วก็เครื่องสำอางอยู่แล้ว
อืม ค่ะ
ค่ะก็คือมีความใฝ่ฝันว่าอยากจะมีธุรกิจที่แบบว่าเกี่ยวกับความสวยความงามอยู่ด้วย
ความสวยความงามเพราะนางชอบเรื่องสวยๆความงามอยู่แล้ว
ใช่ใช่ด้วยการที่แบบเป็นดารานักแสดง
อืม
พบเจอแบบว่าประชาชนก็แบบพบเห็นอะไรอย่างนี้ก็อาจจะแบ่บว่า
ใช
เป็นต้นทุนเดิมที่แบบว่าดีอะที่แบบว่าจะสามารถขายสินค้าในด้านนี้ได้นะคะ
อื ม ค่ะ
แล้วก็พอเหมือนว่าตัวเองเนี่ยเหมือนเริ่มใช้ครีมดีกว่าก็คืออาจจะทดลองทำแล้วเริ่มใช้เองก่อนพอใช้ได้ดีเนี่ยก็อยากบอกต่อสิ่งดีๆใช่อยากให้สวย
อืม อยากให้คนอื่นใช้อยากให้คนอื่นได้ลองอยากให้คนอื่นสวยบ้างเออ
ใช่แล้วก็คือแบบเขาก็เลยแบบว่าคิดค้นครีมยูรานี่ขึ้นมา
อื ม
เขาคือผลิตภัณฑ์แบรนด์ยูราเนี่ยนะคะแบบ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีประสบการณ์ด้านธุรกิจเนี่ยมากกว่า10ปีแล้วก็คือว่าคุณตั๊กเนี่ยกล้าทำกล้าการันตีธุรกิจนี้ได้เลยนะคะเพราะว่าเปิดตัวตั้งแต่เดือนกันยายนปี
อืม
2553 นะคะก็คือเป็นสินค้าเนี่ยที่ผ่านกระบวนการวิจัยผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์เลย
อืม
ก็คือว่าสินค้าที่แบบดีอ่ะมีการรองรับอยู่แล้วเนาะว่าแบบปลอดภัยอะไรอย่างนี้ส่วนราคาเนี่ยนะคะก็บอกว่าเหมาะสมกับคนไทยเนาะก็คงจะไม่แพงมากจนซื้อไม่ได้แล้วก็ไม่ถูกเกินไปจนแบบว่าน่ากลัว
อืม อืม จ้ะ
ค่ะต่อไปนะคะการเปิดตัวยูราเนี่ยคุณตั๊กได้เปิดตัวออกมาก็ได้รับผลตอบรับเป็นอย่างดี
อื ม
ยอดขายก็เกินเป้าที่ตั้งไว้ตั้ง 20% แน่
โอ้โหแบบว่าดีมากเลย
ใช่ก็คือว่ากลยุทธ์ในการที่คุณตั๊กสร้างแบรนด์เนี่ยนะคะก็คือว่าใช้ความเป็นตัวตนตัวเองก็คือเขาดูแลตัวเองดีอยู่แล้ว
อืม ใช่
ใช่ก็คือเขาจะสื่อที่แบบว่าเป็นดาราที่ขายเนี่ยก็คือต้องดูดีตามแบบแบรนด์อ่ะ
อืม
ก็คือแบบเนาะคนเราถ้าเราดูดีเราก็อยากใช้ไง
คนเราใช่แบบ คนขายต้องดูคนขายก่อนอะฉันเวลาจะไปซื้อของฉันก็ดูคนขายก่อนสิ
ใช่ ถ้าฉันขายเงี้ย
สวยไหมเออ
ขาวเธอจะซื้อไหมฉันขายยาขาว
ขายยาขาวอะซื้อสิอ๋อคนขายมาขาวนี่เออ่แต่ถ้าดำปิดปีฉันก็ไม่ซื้อนะโอ้
<laughs> ใช่ไหม ใช ประมาณนั้น ใช่จะเชื่อได้ยังไง
ทำไมคนขายเออเชื่อได้ยังไงเออ
เออ ใช่นะคะแต่ว่ายูราเนี่ยมีผลิตภัณฑ์ตั้ง2ตัวชื่อว่ายูราพิงค์พีชไวท์
อืม อ๋อ
ช่วยให้ผิวเนี่ยขาวอมชมพูอย่างเป็นธรรมชาตินะคะมีส่วนผสมของดอกคาร์เนชั่น
อืม ค่ะ
ราคาก็ถูกถูกจริงๆนะ
เท่าไหร่
320 บาทเอง
อ๋อไม่แพงนะเธอ
ใช่แล้วก็จะเป็นยูราบิวตี้ซันสกรีน
อืม
ค่ะมีค่า SPF 40 ที่เราตอนนั้นเราบอกกันไว้ใช่ไหมว่า
อืม ใช
SPF เท่าไหร่กันแดดเท่าไหร่กี่นาที
่ อืมค่ะ
แต่เขาบอกว่าป้องกันแดดได้เป็นอย่างดีเลยนะคะราคาก็อยู่ที่295 บาท
อืม
เหมาะกับท้องตลาดนะ
ราคาถูกมากๆเลยนะ
ใช่ถูกมากคุ้มเลยล่ะถ้าซื้อ
ราคาเท่ากับครีมปลอมบางชนิด่เลย
ใช ใช่กลุ่มเป้าหมายนะคะที่คุณตั๊กเจาะเนี่ยก็คือคนที่รักสุขภาพผิวดูแลสุขภาพผิวนะคะ
อืม
ได้ทั้งทุกเพศทุกวัยเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นสาววัยทำงาน
ค่ะ อืม
รวมไปถึงหนุ่มนักกีฬาก็ยังได้นะ
อ๋อ
ใช่คนที่ใช้ครีมยูราเนี่ยนะคะในการบำรุงผิวพรรณเนี่ยก็คือแบบว่าถูกใจเลยเนี่ยรู้สึกจะเป็นสาวประเภท2
เหรอ
ที่เขากล่าวมานะคะก็คือดังนั้นบอกได้เลยว่าครีมยูราเนี่ยเหมาะกับทุกสภาพผิวจริงๆ
อืม
สาวสาวหนุ่มๆก็สามารถใช้ได้
เพราะว่าหนุ่มๆบางคนนะเขาก็รักแบบว่าเรื่องนี้อยู่แล้วชอบสวยงามชอบหล่ออะไรอย่างนี้
ใช่ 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 ใช่
ชอบแต่งตัว
เพราะว่าก็อย่างว่าคนไทยชอบดูแลตัวเองเป็นทุนเดิมอยู่แล้วแต่จุดแข็งของยูรานะคะก็คือการใช้สินค้าด้วยตนเองใช้หน้าของตนเองเป็นเครื่องการันตีก็คือเหมือนคุณตั๊กก็น่าจะบอกว่าคุณตั๊กเนี่ยใช้ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์
ใช่ อืม อืม พรีเซนเตอร์
ใช่ยืนพื้นเลยว่าแบบว่าถ้าเกิดว่าเนี่ยฉันดูดีแบบนี้นะยังอยากจะใช้ของฉันไหมใครๆก็แห่ไปซื้ออยู่แล้วราคาก็ไม่แพงด้วย
อืม ใช่
น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
แล้วเขาก็ยังทำให้ลูกค้าเนี่ยเชื่อมั่นในตัวเขาในการที่แบบว่าทำให้เขาสร้างแบรนด์เนี่ยได้
อืม อืม
แล้วก็เขาก็คาดหวังด้วยนะว่าแบบแบรนด์เนี่ยอาจจะแบบเป็นขวัญใจมหาชนก็คืออาจจะแบบติดอันดับต้นๆที่แบบคนรู้จักก็ได้ประมาณนี้
อื ม จ้ะ
ค่ะแต่เขาบอกเนี่ยปัจจุบันเนี่ยตลาดสกินแคร์ก็คือปัจจุบันคนที่ขายตลาดครีมอะไรตลาดอะไรพวกนั้น
อืม ค่ะ
มูลค่า33,000ล้านบาทเนี่ยเขามองว่าเป็นการแข่งขันที่สูงนะที่เขาลงทุนเพราะว่ามีอยู่หลายแบรนด์ในตลาดนะคะที่แบบว่า
อืม สูงสูง
แบบแข่งขันกันอะเออเราก็แบบว่าใช้อันไหนใช้ดีแล้วก็อยากใช้ต่ออ่ยากลองใหม่ไหมก็ไม่ค่อยอยาก
อืม ใช พอใช้ดีแล้วเราก็อยากบอกต่อคนข้างๆว่าเออผลิตภัณฑ์นี้มันใช้ดีนะอันนี้ใช้ดี
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แต่เขาก็ยังกลัวการลอกเลียนแบบอยู่อีกนะจริงๆถูกขนาดนี้ถ้ามีลอกเลียนแบบจะเหลือเท่าไหร่
มันต้องมีอยู่แล้วเธอสินค้าขายดีอ่ะ
เออ
เขาก็แบบว่าเอามาลอกเลียนแบบขายตามท้องตลาดทั่วไปแล้วราคาก็แต่ไม่ห่างกันเท่าไหร่นะ
อืม อืม
อืม
แต่เชื่อไหมว่าเขาเพิ่มช่องทางในการขายด้วย
ยังไงคะ
เพิ่มแบบห้างสรรพสินค้าห้างสรรพสินค้า
อืม
ชั้นนำทั่วไปเลยทั่วประเทศด้วยขยายไปยังประเทศกัมพูชา
อืม
เวียดนามพม่าแล้วก็ลาวเออเยอะขนาดนี้นะคะเป็นประเทศเพื่อนบ้านของเรานี่เองปัจจุบันนะคะก็ขายแบบว่าอยู่ในแบบ เขาเรียกว่าอะไรห้างที่แบบว่าเราก็รู้จักอะ
อืม
วัตสันท็อป ซูเปอร์มาร์เก็ตที่ขายเครื่องสำอางเล็กๆ
หาง่ายขนาดนั้นเลย อืมหาได้ง่ายทั่วไป
หาได้ ตลาดต่างจังหวัดก็มีนะคะคือเรียกได้ว่าครอบคลุมตลาดอะ
อ๋อ
ทั่ว ทั้งประเทศเลยอะใช่นอกประเทศด้วยนะคะ
ค่ะ
อนาคตเนี่ยถ้าคุณตาก็กล่าวว่าถ้าสมมติว่าออกจากวงการบันเทิงแล้วเนี่ย
อืม
ก็จะมาก้าวหน้าแบบว่า
มาเต็มตัวกับ
มุ่ง ใช่มาเต็มตัวกับธุรกิจนี้เลยนะคะครีมยูรา
ธุรกิจนี้แล้ว อืม
ใช่
นะ
คุณตั๊กเนี่ยบอกว่าคุณตั๊กเนี่ยมองแบบความสุขมากกว่ายอดขาย
อืมเขาทำแล้วเขามีความสุขนะ
อืม ใช่ก็คืออยากให้คนเนี่ยดูแลผิวแล้วก็ผิวสวยเหมือนเขาผู้หญิงทุกคนก็อยากมีผิวสวยๆกันทั้งนั้นเลย
อืม
อืม
ก็สำหรับใครที่สนใจนะก็ลองไปหาซื้อหาดูกันได้ที่วสันต์อะไรอย่างนี้ก็มีขาย
อืม ใช่ ใช่ ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ค่ะก่อนที่จะจากไปในวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์ B1 ค่ะผลิตภัณฑ์อาหารเสริมสำหรับผู้หญิงค่ะที่ช่วยให้สาวๆนั้นขาวเนียนสว่างใสดูดีมีออร่าค่ะและยังมีส่วนผสมของเบต้ากูแคนและแอลกูตาไทโอนค่ะสำหรับวันนี้ค่ะเราสองคนก็หมดเวลาลงแล้วเจอกันใหม่กับพวกเราสองคนได้ทางช่อง INTV และ TVD ที่นี่ที่เดียวค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ